ประคบประหงมคุณลิซ่าอยู่นะครับ
บอกลิซ่ารีบมา ยืนที่ใกล้ๆแม่
เราก็จะ เขาเรียกไงใกล้ๆแล้วนะครับนะฮะ ก็อันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งวันนี้เราผ่านชมนะครับพระอาจารย์ครับเดี๋ยววันที่เรามาเที่ยวเองของกลางวันเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะจอดหาที่ จอดถ่ายรูปแน่นอนนะครับเป็นสัญลักษณ์นะครับ นี่คือข้อดีของปารีสอย่างนึงคือรถติดแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ติดเพราะมันมีอะไรให้ชมตลอดนะครับ
เดินเดินอยู่ที่คนสูง
บางทีเล่ายังไม่ครบเนี่ยเล่ายังไม่เสร็จรถผ่านไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ปารีสแซงต์แชร์แมงก็คุณเอ็มบัปเป้นะ <laughs> ขวามือเห็นมันก็ยังมีโรงหนังมาโผล่ตรงนี้นะอาจารย์ครับนะฮะ เนี่ยแล้วเห็นไหมอควาแมนภาค2
ก่อนนั้นมีแค่นี้
นะครับ
ไม่ได้มันซื้อใหม่
และเรื่องคนเยอะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเป็นนะครับมิจฉาชีพนะที่บอกนะ แล้วโดนล้วงกระเป๋าไป100 ครั้งก็ไม่เคยได้คืนสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนะไม่จะเป็นเห็นคนเอเชียเห็นผู้หลักผู้ใหญ่นะมันชอบนะครับ ต้องระวัง นะครับ
มุมนี้
ดูที่หลุยส์วิตตอง
ซื้อใหม่
ตอง
ได้ช่วยคนละใบ